สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ShiroTsuba Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ มันเป็นเพียงแค่คลิปที่ผมทำหลังจากที่จบเอ่อการเล่นรอบหลังปีใหม่นะครับ เป็นรอบที่ผมเล่นลักอะเออ นั่นแหละ เดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะเอาคลิปนี้ใส่ไว้ใต้ description ของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เอาใส่เป็นการ์ดในการเปิดอะเออ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นคลิปไฮไลท์หลังหลังจากที่คลิปนั้นจบด้วยนะ ประมาณนั้น ก็คลิปนี้ครับ ผมแค่มาบอกว่าเนี่ย พอดีว่าผมสะสม Hextech Key ได้ครบ สาม ชิ้นพอดี เออ ต้องต้องบอกว่าเป็น Hextech Key Shard ใช่ไหม เป็นชิ้นส่วน Hextech Key โอเค ประมาณนั้น ได้ครบ สาม ชิ้นพอดี ผมก็เลยแบบ เฮ้ย มันเมื่อเช้าอ่ะ ผมเปิดไป สี่ กล่องให้ทุกคนดู แล้วก็มีตอนนี้ครับ เป็น หนึ่ง กล่องที่ผมกะจะเปิด แต่ว่า เฮ้ย คิดว่ายังไงอ่ะ มันหนึ่งกล่องอ่ะ มันก็ไม่ควรเปิดเท่าไหร่ใช่ปะเพราะว่ามันก็เป็นคลิปสั้นๆเกินไปไง ผมก็เลย เอ้ย ยังไม่เปิดดีกว่า เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่จากเมื่อเช้าด้วย เออ นั่นแหละ แต่เนี่ยครับ พอเปิดมาปุ๊บ มันดันได้ skin Legendary เฉยเลย งงมาก <laughs> ตอนอัดคลิปได้แต่ skin อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ประมาณนี้ นี่นะ ได้มาเป็นเมชา อืม ช้าๆก็นึกว่าได้ gemstone อีกสักอัน <laughs> นี่ครับ เนี่ย เมื่อเช้าผมเปิดได้สอง skin ครับ คือนี่ skin นี้ กับ skin นี้ แล้วก็นี่ครับ แชมเปี้ยนหนึ่งตัว แล้วก็ ward skin หนึ่งอัน ประมาณนี้นะ เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะ ก็ขอ Happy New Year ทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนเล่นก็คงไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็บอกทุกคนด้วยนะว่าปีนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงเอ่อคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาที่ต้องการนะครับ แล้วก็เอ่อเงินทองมั่งมีสีสุขแล้วก็ยังไงอ่ะเหมือนกับทำงานอะไรก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จอะประมาณนั้นนะ โอเคครับสำหรับเอ่อปีนี้ก็ผมจะทำผลงานออกมาให้ดีกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดมีเวลานะครับ เพราะว่าก็ผมเนี่ยก็จะเข้าช่วงเข้ามหาลัยแล้วไง ก็ประมาณนั้นนะ อาจจะทำช่วงอะไรเพิ่มขึ้นมาอย่างช่วง คิว แอนด์ เอ หรือตอบคำถาม ตอบแชท ตอบอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่ เพราะว่าคนคอมเมนต์มันก็น้อยไง มันยังไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เท่าไหร่ประมาณนี้นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปละ บาย